ทุกคนก็เมื่อถามดูว่ารักตัวไหมเรา ใครๆก็บอกว่ารักตัวทั้งนั้นเลยนี่ ถ้ารักตัวจริง มันก็ต้องศึกษาให้รู้ สิ่งใดที่มันจะเป็นเหตุ แห่งทุกข์แก่ตัวเองแล้วก็ อย่าไปทำมันอย่าไปสะสมมันไว้ในใจ เพราะว่า รักตนในที่นี้ก็หมายความว่า ต้องการอยากให้ตนมีความสุข ความหมายมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ใครๆก็ดี เพราะอะไรล่ะ เพราะเกิดมาเป็นคนขึ้นมาแล้วมันมีทุกข์ แทรกเข้ามากับความสุข บัดนี้ความประสงค์ของคนเรานี่ อยากมีความสุขล้วนๆไม่อยากให้มีความทุกข์แทรกแซงเข้ามา อันนี้เป็นความประสงค์ของทุกคน ที่เกิดมาในโลกนี้ <coughs> นั่นแหละทุกคนน่ะ ให้พิจารณาดูสิ ว่าตนเองต้องการอย่างนี้ไหม เมื่อต้องการอย่างนี้แล้ว แต่ลำพัง ความรู้ของตัวเองนั่นนะ ไม่สามารถที่จะทำตนให้เป็นสุขได้ ดังนั้นเราจึงได้หันหน้า เข้ามาสู่ศาสนานี้ เราเชื่อมั่นว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเครื่องชี้หนทางออกจากทุกข์ให้ได้จริงๆ ใครๆก็ต้อง มีความเชื่ออย่างนี้ ไม่ว่าผู้เข้ามาบวชก็ดีหรือผู้ ไม่บวชก็ตาม ที่มาปฏิบัติวัดวาอาราม เอาใจเอื้อเฟื้อต่อวัดวาศาสนา แล้วก็พยายามละความชั่ว ออกจากกายวาจาใจ หมู่นี้มันก็ล้วนแต่มุ่งความสุขเป็นผลทั้งนั้น อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ความสุขในโลกนี้นะ มันมีสิ่ง ขัดขวาง มันไม่เป็นสุขอยู่โดยลำพังได้ คือมันมีทุกข์นั่นแหละ เป็นเครื่องขัดขวาง ทำให้ความสุข ยั่งยืนนานไปไม่ได้ ดังนั้นน่ะ พระพุทธเจ้า ก็ดีพระสาวกทั้งหลาย ท่านได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆนู้นมา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงสรรเสริญว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นั่นแหละท่านผู้ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว แม้จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็มุ่งต่อพระนิพพาน เป็นจุดหมายปลายทาง ไม่ใช่มุ่ง จะมาเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี้ตลอดไปไม่มีสิ้นสุด ท่านไม่ได้มุ่งอย่างนั้นบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายนะ ท่านที่ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ดี ท่านก็มองเห็นได้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ความเกิดนี่มันเป็นทุกข์ ความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจมานี่ มันทำให้เกิดความทุกข์ใจ ความที่ได้คบหาสมาคม กับบุคคลอันไม่เป็นที่รักที่ชอบใจนี่มันก็เป็นทุกข์ อันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นอีกเหมือนกันนะข้อนี้ก็ดี บางทีมันก็ไปเจอคนที่นิสัยไม่ดีเข้า บังเอิญมันมีเหตุผลที่จะต้องได้อยู่ร่วมกัน อย่างนี้ มันก็เลยเป็นทุกข์คับแค้นใจ จะทำอย่างไรก็ไม่ได้ นี่แหละความทุกข์ในโลกนะให้พากันพิจารณาให้มันเห็น แล้วสรุปลงว่า ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวัง ก็เป็นทุกข์ นี่มันเป็นมันเป็นความ ต้องการรวบยอดเลยแบบนี้นะ คำว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังนี่มันรวบยอดไปเลย เรามุ่งหวังที่จะให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความประสงค์ความต้องการของตนอย่างนี้นะ แต่ละบางอย่างมันก็ได้สมหวัง บางอย่างก็ไม่ได้สมหวัง การดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้นะ แต่ว่าความผิดหวังจริงๆนะ ก็คือความแก่ความเจ็บความตาย อันนี้นั่นผิดหวังจริงๆเพราะทุกคนเกิดมาแล้วก็ไม่อยากแก่ไม่อยากชราชำรุดทรุดโทรมไอ้ร่างกายนี่ แล้วก็ไม่อยากให้โรคภัยเบียดเบียน แล้วก็ไม่อยากตายสุดท้ายนะ แต่แล้วมันผิดหวังไปหมดเรื่องหมดนี้ ไม่เป็นไปตามใจหวังเลย ถ้าผู้ใดมาถือมั่น อยู่อย่างว่านั่นน่ะคือว่าเกิดมาแล้วไม่ไม่ อยากให้แก่เจ็บตายไปอย่างนี้นะ มันเป็นความถือมั่นในขันธ์ห้านี่ เมื่อ มันไม่เป็นไปตามใจหวังก็เป็นทุกข์ใจ มันเป็นอย่างนั้น อันความทุกข์เหล่านี้ มันก็มาจากเหตุ ถ้ามันไม่มีเหตุทุกข์นี่มันก็ไม่มี ความเกิดนี่แหละมันเป็นเหตุ ถ้ามันไม่มีเกิดมันก็ไม่มีแก่มีเจ็บมีตาย มันก็ไม่มีการสังคมสมาคมกับคนดีบ้างคนชั่วบ้าง หมดนี้นะมันก็ไม่ได้พบ ไม่ได้พบความเสื่อมความเจริญอะไร เมื่อไม่มีชาติความเกิดซะอย่างเดียวเท่านี้นะ บัดนี้ทำไมมันเกิดมา มันมีเหตุปัจจัยอะไรทำให้เกิดขึ้น เกิดมาเป็นรูปเป็นนามอันนี้ คนทั้งหลายนั่น ไม่รู้แจ้งเห็นจริงหรอก มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวทรงรู้แจ้งก่อนคนอื่นทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า มันก็ย่อมมีความเห็นแตกต่างกันไปเรื่องความเกิดมาเป็นคนนี่นะ พวกพราหมณ์สมัยนั้น เขาถือว่าเขาเกิดมาจากปากท้าวมหาพรหม พวก กษัตริย์พวกนี้เกิดจาก หน้าอกท้าวมหาพรหมบ้างเกิดจาก เท้าของท้าวมหาพรหมบ้าง พวกกรรมกรคนงานต่างๆพวกนี้ เขาก็มีความเห็น แตกต่างกันไปอยู่นั่นแหละ บางคนก็ เห็นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล อย่างนี้แหละ มันจึงได้มีการบวงสรวงกัน แล้วความเห็นที่ว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็มาเห็นแตกต่างกันไปอีกบางพวกก็เห็นว่าตายแล้วสูญ บางพวกก็เห็นว่าตายแล้วเกิด แต่ว่าการเกิดนั่นน่ะ มันอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เกิดก็มี บางไอ้พวกก็เห็นว่ากรรมดีกรรมชั่ว ที่ตัวทำนำให้เกิดอีก ความเห็นแบบนี้นั่น ได้แก่ความเห็น ในพระพุทธศาสนานี่ เห็นว่า คนคนจะได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยเพราะอาศัย กรรมดีกรรมชั่วที่ตัวทำมาแต่ชาติก่อน ติดตามมาตกแต่งให้เกิดเป็นรูปเป็นนามขึ้นมา อันนี้แหละความเห็นของคนในโลกเนี่ย มันไม่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไรเลย เป็นอย่างนั้น มันขัดแย้งกันอยู่งั้น แต่แล้ว สำหรับ เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นในโลก พระองค์ก็ทรง บำเพ็ญไป ตอนปฐมยาม ก็ทรงได้ตรัสรู้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ ระลึกชาติหนหลังของพระองค์เองนั่นแหละ พระองค์เกิดชาติก่อนนั้นเกิดเป็นอะไร มีอายุมีวรรณะมีสุขะพละ อย่างไรบ้าง นี่ก็ทรงรู้ไป รู้ไปหลายชาติคืนหลังไปโน่น ตอนเที่ยงคืน ก็ ตรัสรู้ รู้แจ้งในความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลาย ว่าเป็นไปด้วยกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายทำเอาไว้ แต่ในชาติก่อนหนหลังนั่นติดตามมาตกแต่งให้ ไม่ใช่พระอินทร์พระพรหมอะไร ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในโลกมา ดลบันดาลให้คนเกิดมาไม่มี เพราะไม่ไม่ไม่ได้ผ่านในพยานของพระองค์เรื่องนั้น พยานของพระองค์นั้น รู้แจ้ง ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็น กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ นั่นนะมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ผู้ใดทำกรรมอันใด ดีก็ดีชั่วก็ดี ก็จักได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น นี่เรามาพิสูจน์กัน ใน พระธรรมคำสอนของพระองค์ ผู้มีปัญญาเมื่อพิสูจน์แล้วก็ย่อม ไม่มีทางสงสัยเลย ย่อมรับรอง พระโอวาทข้อนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ข้อนี้ ก็ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่า เราจะมารู้เอาง่ายๆอย่างนี้ มันเป็นคุณธรรมของพระโสดาบันนั่นแหละ ไอ้ที่ท่านเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมนี่ อย่างแน่วแน่เลยไม่ไม่ได้เชื่อสิ่งใดหมดพระโสดาบัน ไม่ได้เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลกอันนี้อย่างที่โลกเขา เรียกร้องหาอยู่นั่นนะ เพราะฉะนั้นผู้ใดมีความเห็นอย่างนี้นะ ถึงจะไม่ได้สำเร็จมรรคผลอะไร แต่มันก็เป็นหนทาง ให้ได้สำเร็จมรรคผล ได้แน่นอนไม่ผิดทางนะ มันจะผิดยังไงเล่า เมื่อเรามีความเห็นตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้ว ก็พยายามละกรรมมันชั่วซะ สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ามันชั่วมันเป็นโทษ ก็พยายามเว้นไม่ไม่ล่วงเกินนะ ทรงแสดงว่าทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นมันเป็นความดี เป็นบุญเป็นกุศล จะอำนวยผลให้เป็นสุขทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าต่อไป ตราบเท่าถึงพระนิพพานก็อาศัยบุญกุศลความดี นี้เองแหละจะส่งให้ถึงพระนิพพาน บาปนั่นมันมีแต่ส่งลงนรก ไม่ได้ส่งไปสวรรค์นิพพานอะไร นี่ เรามาปรับปรุงความคิดความเห็นในใจ ของแต่ละคนอย่างนี้แหละให้มัน แจ่มแจ้งด้วยตนเอง เห็นอย่างนี้ชื่อว่าตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี ก็ท่านมีความเห็นอย่างนี้แหละตั้งแต่เริ่มสร้างบารมีมา ดังนั้นท่านจึงเพียรละความชั่วออกไปเรื่อยๆเพียรทำความดีเรื่อยไป บุญกุศลบารมีของท่านก็แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆโดยลำดับมา เมื่อบุญบารมีมันเต็มบริบูรณ์แล้ววันนี้ ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ บางท่าน ก็ได้ บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษในขณะที่ฟังไปเลยก็มี แต่บางท่านก็ได้ ลงมือปฏิบัติไปไม่นานก็ได้บรรลุไปเลย แต่บางจำพวก ก็ต้องได้ไปฝึกตน อบรมตนไป พอสมควรดีแล้วแหละ เพราะอินทรีย์มันยังไม่แก่กล้ามาก ก็ต้องได้ฝึกตนออก เรี่ยวแรงพอสมควร กลัวอินทรีย์มันจะแก่กล้า เหมือนอย่างในเรื่องของนายโคบาลแต่ครั้งพระพุทธเจ้านะ เมื่อไปตั้งฟาร์มเลี้ยงโคอยู่ในทุ่งแห่งหนึ่ง แล้วก็มา ทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จไป สู่ที่ของตน พระองค์พิจารณาเห็นว่า อินทรีย์บารมีเขายังไม่แก่กล้า ก็ยังไม่เสด็จไปก่อน มานี่เขาผู้มีบารมี ติดตัวมาเขาก็พยายามบำเพ็ญ อินทรีย์ไป บำเพ็ญบารมีไป คือว่าพยายาม ภาวนาอบรมจิตใจ ให้เข้มแข็งให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย พิจารณาเห็นสังขารนามรูปเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไป ก็ทำให้อินทรีย์มันแก่กล้าขึ้นไป เมื่ออินทรีย์แก่กล้าแล้วก็ไปต้องข่ายพยานของพระองค์ เมื่อนั้นแหละพระองค์จึงได้เสด็จไปสู่ สำนักของนายโคบาลนั้น ไปก็ไปพักอยู่ รุ่งเช้านายโคบาลก็ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ ที่ตามเสด็จ เสร็จแล้วพระองค์ก็แสดงธรรม ให้นายโคบาลฟัง จบลงนายโคบาลก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ได้ปฏิญาณตน ถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต เสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จกลับ นายโคบาลก็ตามส่งพระองค์มา ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็ ทูลลาพระองค์กลับไปที่อยู่ของตน ในขณะที่กลับไปไม่ไกลนัก ถูกวัวแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งชนเอา ล้มลงถึงแก่กรรมไป พระสงฆ์บางองค์บางรูป ไม่รู้ เรื่องดี ก็ยังกล่าว ตู่พระองค์ เพราะพระองค์เสด็จมานี่แหละนายโคบาล จึงได้ ถึงซึ่งความตาย พระสงฆ์ในสมัยนั้นก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ นั่นแหละ ทั้งที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าถึงขนาดนั้นนะ ก็ยังไปกล่าวตู่พระองค์ได้อยู่ พระองค์ยังตรัสว่าดูก่อนภิกษุ ถึงเราตถาคตจะมาหรือไม่มา เพราะสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องต้องได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น นั่นแสดงว่า นายโคบาลนั่นเป็นผู้มีกรรมมีเวรมาแต่ก่อน กรรมเวรนั่นตามมาสนองเอา นี่แหละคนเราทำทั้งบุญทั้งบาปมันเป็นอย่างนี้ชี้ให้ฟัง ส่วนบุญมันก็ปุนไป บุญให้ผลก็ได้สำเร็จโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคลในพุทธศาสนานี่ บัดนี้มาถึงวาระบาปที่ตนทำมามาให้ผล มันก็โดนบันดาลให้ ล้มให้ตายไป ปัจจุบันทันด่วน แต่เขาตายนี่มันจะตายแบบไหนก็ช่าง ถ้าเมื่อเขาได้บรรลุโลกุตตรธรรมแล้ว เขาไม่ได้ไปสู่นรกอบายภูมิ มันก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นู่น สำหรับพระโสดาบันแล้วชอบไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นส่วนมาก เนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังว่า คนเราน่ะทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วปนเปกันมา มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะนั้นถ้าผู้ใด คิดว่าอืมตนเนี่ยไม่ต้องการเลยแบบนี้ชีวิตแบบนี้ ก็พยายามเว้นจากกรรมมันชั่วให้หมดไปเสีย อย่าไปคิดเบียดเบียนใคร อย่าไปทำทุกข์ให้แก่ใคร มีตั้งแต่ทำความดีเอื้อเฟื้อเกื้อกูล แก่บุคคลอื่นและสัตว์อื่นไป เช่นนี้ผู้นั้นก็จะไม่มีกรรมมีเวรอันชั่วร้ายติดตามไป จะไปเกิดในภพใดชาติใด ก็มีชีวิตเป็นอยู่อย่างราบรื่น ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีศัตรู มาจองร้างจองผลาญ เป็นอย่างนั้น เหตุปัจจัยแห่งชีวิตของคนเรานี่นะ เนี่ยเราก็สันนิษฐานดูก็ได้ บางท่านบางคน เกิดมาแล้วเพื่อนก็ มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีสมบัติมากๆมาก็ไม่มีใครมายื้อมาแย่งเอามาจี้มาปล้นเอา อย่างนี้ แต่ว่าเพื่อนผู้เช่นนั้นน่ะมีสมบัติมากมาแล้วเพื่อนไม่ตนี เพื่อนแบ่งสรรปันส่วนจำแนกแจกทานไป จนชื่อเสียงโด่งดังปรากฏไปทั่ว คนทั้งหลายได้ยินชื่อเสียงอันดีงามแล้วแม้เขาเป็นโจรเป็นขโมยเขาก็ ยกเว้นเลยเขาก็ไม่รบกวน ด้วยอำนาจบุญวาสนาบารมีของท่านผู้นั้น ถ้าใคร เมื่อรวยมาแล้ว ก็เป็นคนตนีทีเหนียว สมควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนเงินทองอันนั้น บริจาคทานไป เพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม อย่างนี้ก็ทำไม่ได้ หวงแหนไว้ ถ้าจะบริจาคไปก็กลัวมันจะหมด กลัวมันจะไม่ได้อวดอ้างคนอื่นว่าตนเป็นมหาเศรษฐี อย่างนี้แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกโจรพวกขโมยมันก็อิจฉาเนี่ย เอ๊ะเจ้านี่มันหวงแหนเหลือเกินอ่ะ มันไม่มันเป็นคนใจคับแคบ ไม่มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พวกเราต้องวางแผนปล้นเอาเสียเลย ก็อย่างนี้แหละ เรื่องของเรื่องนะ เพราะฉะนั้นจึงปรากฏว่าคนรวยๆเนี่ย มักจะถูกปล้นนะ ปล้นแล้วยังไม่พอมันยังถูกฆ่าตายไปอีกเยอะแยะ <coughs> นี่อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละคนเราทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วมาแต่ในอดีตนะ เกิดมาชาตินี้ มันก็ให้ผลทั้งสองอย่างเลย ส่วนใดที่มีกำลังมากกว่า ส่วนนั้นก็ให้ผลก่อน ส่วนใดมีมีกำลังน้อยกว่าก็ให้ผลทีหลัง เรื่องกรรมดีกรรมชั่วเป็นอย่างนี้ นักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านจึงเบื่อหน่าย ในกรรมชั่วทั้งหลายนั่นแหละมองพิจารณาเห็นด้วยปัญญาแล้ว จึงไม่ทำกรรมชั่วต่อไป นี่ จึงไม่อิจฉาเบียดเบียนใครเลย เป็นอย่างนั้น แล้วแถมมาเพ่งพิจารณาดู สังขารร่างกายอันนี้เข้าไปอีก ก็ยังเห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากนานาประการ ทั้งเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ ไม่เป็นไปตามใจหวัง เห็นอย่างนี้แล้ว ก็ยิ่งเบื่อหน่าย ก็ก็ย่อมรู้ชัดว่า ดวงจิตเนี่ยมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง มันถึงได้เป็นทุกข์ ทนได้ยากอยู่อย่างนี้ เนี่ยพระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านเห็นแจ้งอย่างนี้จึงได้เบื่อหน่ายต่อสภาพร่างกายอันนี้ คลายความกำหนัดยินดีออกไป เมื่อท่านละ ความยึดมั่นถือมั่นนี้ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษแล้ว แต่บุญเก่าที่ท่านสร้างมาแต่ก่อนยังไม่หมด ก็ท่านก็ต้องอาศัย ไป ดวงจิตนี่แหละก็อาศัยอัตภาพร่างกายนี้ไป สงเคราะห์โลกไปแบบนี้นะ สงเคราะห์ คนอื่นไป เช่นพระอรหันต์ทั้งหลาย อ้าวท่านบิณฑบาตไปใครใส่บาตร แก่พระอรหันต์เช่นนั้นก็มีอานิสงส์มากได้บุญหลาย เพราะว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจด จากกิเลสบาปธรรมทั้งหลายโดยประการทั้งปวง ดังนั้นผู้ใดได้ให้ทานแก่พระอรหันต์จึงมีผลมาก อ้าวพระอรหันต์ก็มันยังมีหลายประเภทเข้าไปอีก พระอรหันต์ที่ท่าน สำเร็จได้ด้วยสมถะวิปัสสนา อย่างนี้นี่ ท่านก็มีฤทธิ์มีเดช ท่านก็มีฤทธิ์มีเดช เหาะเหินเดินอากาศได้ เข้าฌานอยู่ได้เจ็ดวันสิบห้าวัน เมื่อท่านออกจากฌานมาแล้ว พิจารณาเห็นใครมีวาสนาเพาะที่จะ สงเคราะห์ให้ได้ผลในปัจจุบัน ท่านก็ไปหาผู้นั้น ผู้นั้นเห็นเข้าก็เลื่อมใส แล้วก็ใส่บาตรให้ท่าน ผลแห่งการใส่บาตรในวันนั้นของผู้นั้น ก็จะต้องปรากฏผลในปัจจุบันนั้นทันที เหมือนอย่างนั้น สองผัวเมียกับลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนใช้ของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์นั่นแหละ ได้ใส่บาตรให้พระสารีบุตรเถระเจ้าที่ท่านออกจากสมาบัติ มาในวันนั้น ขี้ไถที่ไถนานั้นของเศรษฐีนั่นก็เกิดเป็นทองคำทั้งแท่งเลย นาไร่ที่เขาไถวันนั้น เขาก็เลยได้เป็นเศรษฐีขึ้นในชาตินั้นเลย นี่แหละการทำบุญถวายทานแด่ท่านผู้ ทรงคุณอันประเสริฐเนี่ย มันมีผลมากจริงๆบัดนี้ ผู้ที่มีอินทรีย์บารมีแก่กล้ามีปัญญา มาแล้วก็พยายาม ละกิเลสตัณหาให้มันน้อยเบาบางไป ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าไป ด้วยสมถะวิปัสสนา <coughs> เช่นนี้แล้ว ก็ก็นับว่าเป็นผู้มีบุญ มากพอสมควร ถึงจะยังไม่ได้บรรลุมรรคผล ก็นับว่า เป็นผู้เดินตามทางของพระอริยเจ้า ก็มีสิทธิ์ที่จะได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ได้ ในเมื่ออินทรีย์บารมีมันแก่รอบเมื่อใด ก็จะเป็นเนื้อนาบุญของ ผู้ต้องการบุญกุศลต่อไป อย่างนี้แหละ ไอ้คุณธรรมในพระพุทธศาสนานี่นะ มันสูงขึ้นไปโดยลำดับดังแสดงมานี่นะ เพราะฉะนั้นทุกคนให้ ถ้าไม่ใช่ผู้อาภัพจริงๆแล้วก็สามารถ บำเพ็ญให้เป็นไปได้ ดังนั้นทุกคนก็อย่าพากันประมาท ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ฝึกตนไปให้เต็มความสามารถ สำรวมตนให้เต็มที่ แล้วก็จะประสบ บุญกุศลอันสูงส่งขึ้นไปโดยลำดับ ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้